เฮ็ดจั่งใดก็บ่ดังดอก คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ บ่ได้เอาขึ้นโชว์เด้อนี่ ผมเฮ็ดแค่ว่าผมมักซื่อๆล่ะครับ อืม ผมมักซื่อๆมันบ่ได้ว่า มันบ่โด่งบ่ดังดอกพี่น้อง มันทำเพื่อความชอบ เราทำเราถ่ายคลิปเราก็กินประจำอยู่แล้ว อืม ถ่ายคลิปกินธรรมดาธรรมดาบ้านๆเนาะ มักหยังก็กินแนวนั้น อืม ให้สิไปให้โด่งให้ดังคืออั่น ดารามันเป็นไปบ่ได้นะครับผม อินฟลูทุกคนก็บ่ได้ว่าเป็นดาราแต่เขาเป็นอินฟลูเขามีช่องของของแต่ละคน อืม เขาบ่ได้ไปประกวดนางงาม อืม ประกวดนางงามเดินแบบจั่งซี้ สิได้เป็นดาราจั่งซี้ สิได้ดังจั่งซี้มัน มันไม่ดังหรอก แต่คนอื่นก็ไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะดังนะ แต่ผมไม่ดังหรอก ผมไทบ้านไทบ้าน เฮ็ดไปจั่งซั้นสิให้ผมเซาเฮ็ดได้จั่งใด อืม เจ้าบ่รู้บ่ ว่าข้อยเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ ข้อยถ่ายคลิปเดะนี่ เจ้ารู้อยู่ว่าข้อยถ่ายคลิปเดะนี่ อืม ให้ข้อยเซาได้จั่งใด อื้อหือ นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็นตาแซ่บกะด้อ พริกแม่ค้าเอาให้นี่ เบิ่งนี่ นี่พริกแม่ค้าเอาให้จัดมาให้ อื้อหือ บู๊ย มาพี่น้อง อื้อหือ โอ้ สุดยอด อือหือ แซ่บ อืม อันนี้แม่ค้าเอาให้ บ่กิน มันเผ็ด เนี่ยมันเผ็ดก็คือเผ็ด คน ก๋วยเตี๋ยวแบบสุดยอด อื้อหือ
เอาเกาเหลา เอาน้ำตก โอเคเขาไปเอา นี่ว่าไปติดต่อที่ยังอยู่นะ เพราะว่า ย่างก็สิบ่ได้ลูกก็สิบ่ได้ ย่างก็สิบ่ได้
โอ้ย เผ็ด
แปดโมงเก้าโมง
ให้เฮ็ดให้ดังมันบ่ดังดอก เด้อพี่น้อง แค่คอมเมนต์แนวใดบุเว้ย
บ่ายสามนาที
คนชอบส่วนบุคคล อืม ความชอบส่วนบุคคล เป็นอินฟูธรรมดาพี่น้องเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ หรือว่ายูทูบเบอร์
เบิดละติ
ไม่ใช่ดาราช่องเจ็ดช่องสาม
แม่นอยู่มันอันนี้มันก็พอกระเทินเนาะสิมารับลูกมันก็ถ้าเปิดอีกก็พอกระเทินเนาะ
โอ้ อืม อืม ไอ้เสือเขามากิน
ลูกกำลังไปหาอยู่ แต่ว่าไปติดต่อรถคันอนามัย วันนี้ลูกก็ไปหาก็เลยว่าจะไปไปบ่บ่บ่ต้องมาดอก
ถ้าสมมติว่าบ่ขาดบ่มีลูกบ่ได้อาศัยเนาะ
โอ้ยจะว่าเถาะ ก็ซ้ำนั่นแหละไข่ก็จังหน่อยนึงก็ไข่ก็บ่มี บ่ได้ไข่หลายดอกไข่จังหน่อย จังได
ผีลงคอ